หน้าท้องยกเข่า ขึ้นตบใต้เท้านะคะยืนให้นั่งให้มั่นคงเก่งยก1เก่งยก2นะคะขึ้นไปเนี่ยให้อกมันยกขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยอกยกขึ้น ตบเก่งหน้าท้องตบ1ซ้ายขวานับ1 20 ครั้ง นะคะนับอย่างนี้นะคะมันจะได้ดูน้อยเพราะว่าถ้านับเป็น1ซ้าย1ขวา2มันจะดูเยอะแล้วหมดกำลังใจ <laughs> นับอย่างนี้จะรู้สึกว่า20 ทีเก่งหน้าท้องตบ ซ้ายขวา1ยกอกตั้ง ตบเก่งหน้าท้องยกขา2ยกอกตั้งเกร็งหน้าท้องยกขาตบ เกร็งหน้าท้องยกขาตบ3ยกอกตั้งไปเกร็งหน้าท้องก่อนยกขานะ3ไปทำ ฮุบ4 5ดูซินดี้หายใจด้วยนะคะ6 7 8เขมวเกร็งหน้าท้องก็คือ แบบเขมวหน้าท้องนะคะให้กล้ามเนื้อมันทำงานนะคะ ประมาณนี้นะคะ ครั้งที่10เกร็งหน้าท้องยก11ไม่มีปล่อยไม่มีเผลอปล่อย นะคะเกร็งหน้าท้องตลอดเวลา12เกร็งก่อนยกเกร็งก่อนยก13เกร็งก่อนยกเกร็งก่อนยก14เกร็งก่อนยกเกร็งก่อนยก15อันนี้เกร็งหน้าท้องนะไม่ใช่เกร็งแขน 16 ฮึบ17หลังไม่ค่อมหลังไม่ค่อม ยกขาสูง18 19 20อันนี้ไม่เกร็งดูดีๆอันนี้ไม่เกร็งอันนี้เกร็ง ต่างกันไหม มันจะแบบตูดมันจะแข็งขึ้นมาด้วยเวลาคุณเกร็งหน้าท้องอะลองจับก้นดูก้นมันจะแน่นขึ้น นะคะถ้าคุณแบบเขมวหน้าท้องถ้าเขมวหน้าท้องตูดมันจะไม่เกร็ง ตูดมันจะไม่เป็นก้อนแต่ถ้าคุณเขมวหน้าท้องปุ๊บตูดคุณจะเป็นก้อนดูตูด อันนี้เกร็งหน้าท้อง อันนี้เขมวหน้าท้องคนให้เกร็งหน้าท้องคนไม่ได้ให้เขมวหน้าท้องนะคะถ้าเกร็งถูกตูดมันจะเหมือนโดนอัดแน่นด้วยท้องก็โดนอัดแน่นอันนี้ เกร็งหน้าท้องนั้นเกร็งหน้าท้องให้ถูกด้วยนะคะ ต่อไป bicycle คันนะคะเกร็งหน้าท้องดึงเข่า มันห้ามก้มนะคะถ้าแบบอย่างนี้คือผิด ใครทำอย่างเงี้ย คือถ้าคุณเกร็งหน้าท้องไว้คุณแบบลงลึกคุณแบบลึกไม่ได้หรอกมันติดถ้าเกร็งหน้าท้องไว้มันจะติดนึกออกไหมมันถ้าเกร็งอย่างเงี้ยมันจะได้แค่เนี้ย มันก็จะติดละเพราะเราเกร็งหน้าท้องไว้ เราพยายามยกเข่าให้สูงแต่ถ้าทำผิดนะคะก็คือตามมีตามเกิดเลยมันจะยกทะลุปากยังได้เลยกระแทกปากยังได้เลยอันนี้คือแบบยกสูงกับขนาดนี้คือไม่ได้เกร็งถ้าเกร็งมันจะยกมากไม่ได้หรอกมันจะติดนะคะดังนั้นทำให้ถูกด้วยนะคะอ้าวเกร็งหน้าท้องปุ๊บ ฮึบเกร็งบิดหนึ่งเกร็งบิดเกร็งแล้วบิดสองเกร็งบิดเกร็งแล้วบิดสามสังเกตนะคะว่าดึงขาขึ้นไม่ใช่เอาศอกก้มลงผิดอย่างเงี้ยใครที่แบบอย่างนี้ผิดเข้าใจไหมโอเคไป10 4ดูสรีระด้วยนะคะ5โค้งหลังตรงนะ บิดหน้าท้อง6เกร็งแล้วบิดเกร็งแล้วบิด7 8 9 10มือล็อกไว้ที่หัวไม่ปล่อย11มือล็อกที่หัวไม่ปล่อย12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่อไป ท่าที่3นะคะ ดู เราจับ เก้าอี้ด้านข้าง ไว้นะคะเก้าอี้ด้านข้างไว้เสร็จแล้วนะคะยึดเอาไว้ให้ดีแต่ห้ามหน้าทิ่มนะ หน้าทิ่มนะคะ เรายกขาอ้าปุ๊บเข้ามาแล้วปลายเท้าไม่ได้วางปลายเท้าแค่จิ้มเอานิ้วโป้งจิ้มเกร็งหน้าท้องยกเข้า อึ๊บ ยกทีนี้ปัญหาคือเป้าซินดี้มันจะเข้ากล้องซินดี้ขอเฉียงเฉียง นะคะซินดี้ขอเฉียงเฉียงนะคะแต่ทำเป็นแล้วนะ โอเคยึดไว้ ท่านี้ไม่วางเท้าท่านี้ปลายเท้าจิ้มเฉยๆห้ามวางเท้านะคะห้ามวางเท้านะคะไปอ้าสุดกับเกร็งหน้าท้องยกเข่าลึก นะคะโค้ชบอกได้เลยนะคะว่าท่านี้ได้กล้ามเนื้อท้องล่างเหมือนท่า leg raise ท่า leg raise ที่นอนราบแล้วยกขาขึ้นยกขาลงได้กล้ามเนื้อท้องส่วนเดียวกันแล้วเกร็งมากเหมือนกันแต่ถ้ายกผิดจะไม่ได้เลยนะคะอันนี้เกร็งหน้าท้องแล้วดึงเข่าลึกอันนี้คือแบบใช้กล้ามเนื้อท้องมาก ฮึบอย่างนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะเกร็งหน้าท้องยกฮึบ 1 2ระวังตะคริวกินนะคะ3 4กล้ามเนื้อท้องยกเข่าขึ้นนะคะ5 6คู่นะคะ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เวลาดึงเข่าเข้าเราใช้กล้ามเนื้อท้องดึงเข่า คู่นะคะเข้าหาตัวให้ลึกที่สุดแต่ใช้กล้ามเนื้อท้องตรงนี้นะคะฉะนั้นท่านี้ถ้าคนเป็นเมนอาจจะทำไม่ไหวมันจะปวดท้องล่าง นะคะฉะนั้นคือใครเป็นเมนข้ามท่านี้มันใช้กล้ามเนื้อท้องส่วนนี้ทั้งเส้นเลยค่ะถ้าคุณทำแล้วคุณไม่รู้สึกว่าตึงๆแถวนี้คุณทำผิดแล้วตอนที่ยกเข่าเข้า นะคะคุณไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องส่วนนี้ในการยกขานะคะ ตามนี้ ต่อไปท่าที่4นะคะ ท่าที่4นะคะ เราจะไฮนีแบบ นี้นะคะหลักการนะคะก็คือหลังตรง เกร็งหน้าท้องยกเข่าขึ้นให้แบบลึกสุดลึกถึงอกถ้าใครยกไม่ไหว นะคะไม่ต้องทำ20 ทีก็ได้เดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะคะแต่หลักการไม่มีการแบบ อย่างเงี้ยอย่างนี้ผิดนะ1หลังตรง2เกร็งหน้าท้องยกลึก เนี่ยอันนี้เกร็งหน้าท้องนะคะมันเลยแบบด็อกแดกอย่างนี้เพราะเราเกร็งหน้าท้องนะคะมันเหมือนจะ ใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะแกนกลางตรงกลาง ในการแบบดึงเข่าดึงเข่าดึงเข่าอ่ะ20ซ้าย1ขวา2ทุกท่าเกร็งหน้าท้องไว้นะคะปุ๊บ1ฮึบ2สังเกตว่าส้นเท้าไม่ได้วางถึงพื้นนะคะ3แค่แตะปลายนิ้วนะ4ฮึบหลังตรง5ฮึบ6ฮึบ7ฮึบ8ฮึบ9ฮึบ10ใคร20ไม่ไหวนะคะ หั่นครึ่งค่ะทำแค่ครึ่งหนึ่ง11 12 13 14กาดมืออย่าตก15ฮึบ16 17 18 19ฮึบ20โอเค4ท่านะคะที่ทำที่ออฟฟิศได้โดยที่พุงยุบ ทำทุกวันสาวออฟฟิศ save ไว้ทำทุกวันนะคะแล้วก็ถ้าลองสุดท้ายมีเมนทำไม่ได้นะ ง่ายมาก ทุกท่าของวันนี้ได้ท้องล่าง ได้ท้องล่างทุกท่าเลยแล้วก็ได้หน้าท้องส่วนอื่นๆด้วยนะคะได้ทั้งท้องนั่นแหละแต่ทุกท่าโดนท้องล่างหมดเลยนะคะฉะนั้นนะคะโค้ชว่ามัน work มากนะคะเพราะว่า มันทำที่ออฟฟิศได้ว่างก็จัดเลย1เซต วันหนึ่งสัก3รอบ นะคะไม่ต้องทำต่อเนื่องก็ได้ ทำว่างตอนไหนทำตอนนั้นนะคะหรือถ้าจำ4ท่าไม่ได้ คุณจำได้สัก2ท่าคุณก็ทำอย่างนั้นละวนไปนะคะ อีกครั้งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น นะคะพยายามเลี่ยงพวกเส้นนะคะไม่ว่าจะขนมจีนเส้นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นงดไปนะคะเพราะว่ามันเป็นแปรรูปนะคะแม้กระทั่งขนมปังขาวเบเกอรี่ข้าวขาวอะไรเงี้ยเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะให้กินกลุ่มโฮลวีตหรือว่าเป็นพวกข้าวที่ไม่ได้ขัดเปลือกออกนะคะประมาณนี้คุมแป้งกันด้วย เลิก carb เร็วกันด้วยแล้วเครื่องดื่ม ที่หวานน้อยนะคะหรือหวานมากตัดออกเครื่องดื่มที่ใส่ไขมันทรานส์พวกนมกระป๋องตัดออกไม่งั้นพุง ไม่ออกหรอก เวลากินทีอย่างเงี้ยชาไข่มุก600แคลถามหน่อยเหอะจะออกกำลังกายอะไรไหว600แคล600แคลนี่แบบมินิมาราธอนไม่รู้จะไหวเปล่าเลยเอาออกไม่หมดนะวิ่งมินิมาราธอนยังไม่ออกไม่หมดเลยนะโค้ชจะบอกให้ฉะนั้นคือเรื่องกินเรื่องหลักออกกำลังกายเป็นตัวเสริมนะคะต่อไปเซตที่2ใครเป็นคนใหม่นะคะที่อยากได้ท่าลดหน้าท้องแบบท่ายืนหรือท่า advance กับเสื่อนะคะให้เข้า YouTube ใครยังไม่มี YouTube ให้พิมพ์ว่าใหม่อย่าเขียนขอท่าใต้คอมเมนต์มาเพราะโค้ชมีวิดีโอที่สอนแบบสอนจริง3เซตแล้วสอนละเอียดแบบนี้แหละแต่ว่าแยกเป็นซีรีส์ไว้ว่าหน้าท้องบั้นก้นต้นขาอะไรอย่างเงี้ยแขนแยกไว้ให้แล้วใน YouTube ใครยังไม่มี YouTube ให้พิมพ์ใหม่มานะคะเดี๋ยวให้ YouTube ไปเราก็ไปเอาในนั้นนะคะเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าวันนี้อาจจะเบาไปนะคะเพราะวันนี้มันเป็น beginner นะคะแต่ว่าอย่างเมื่อเย็นนะคะมีคนบอกว่าทำไม่ได้เลยสักท่าก็แปลว่าเขาไปเจอวิดีโอท่ายากแล้วทำไม่ไหวซึ่งแต่ละคนสมรรถภาพกล้ามเนื้อไม่เหมือนกันไปเลือกใน YouTube แล้วคุณจะรู้ว่าแบบมันมีครบเลยทั้งแบบbeginner นะคะ middle และ advanced นะคะคือง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นระดับกลางระดับ advanced มีให้หมดเลยนะคะไปวันนี้ beginner มากเลยแต่ว่าได้เต็มๆนะคะเอาใจสาวออฟฟิศโดยเฉพาะเกร็งหน้าท้องตบ เกร็งหน้าท้องตบ1อ่ะยกอกตั้งดีกว่านะคะ2อกตั้งตบ3อย่าลืมเกร็งหน้าท้องก่อนยกเข่าด้วย4 5 6ยกอกตบใต้เข่า7 8คนใหม่พิมพ์ใหม่มานะคะ9 10ไปเรื่อยๆ11 12อกตั้งอกยก14เจอรี่โซอยู่ป่ะ
พออยู่ค่ะ
15 16 17 18 19 20ต่อไป ท่าที่2หลังตรงเกร็งหน้าท้องนะคะแล้วบิดกล้ามเนื้อท้องบิดกล้ามเนื้อท้องจนศอกไปหาเข่า นะคะท่องเอาไว้เกร็งแล้วบิด ไป1โค้ชจะไม่ค่อยวางเต็มเท้านะคะถ้าใครไม่ไหวก็วางเต็มเท้าไปนะคะ3 4 5 6 7มือไม่หลุดหัวนะคะ8เก่งแล้วบิดเก่งแล้วบิด9เก่งแล้วบิด เก่งแล้วบิด10หลังตรง11เกร็งบิดเกร็งบิด11ฮึบ12ผมเสียทรงแล้ว13 14 15 16 17 18 19 20ต่อไป ท่ายากเดี๋ยวค่อยบิด เดี๋ยวค่อยบิดดีกว่าเดี๋ยวบิดทีเดียว ต่อไปไฮนีแบบ ท่านั่ง หลังตรงเกร็งหน้าท้องยกเข่า1เกร็งหน้าท้องยกเข่า2 3หลังตรง4 5 6 7 8 9 10เมื่อยท้องนิดนึงนะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่อไปท่ายากสุดแล้วของวันนี้นะคะ เตรียมตัวนะคะลักษณะวันนี้ท่านี้ได้เหมือนพวก V crunch นะคะได้กล้ามเนื้อส่วนเดียวกับ leg raise นะคะหน้าท้องล่างนะคะเตรียมตัวจิกจิก หลังตรง ฮึบ เกร็งกล้ามท้องดึงเข่าเข้านะคะเกร็งกล้ามท้องดึงเข่าเข้า2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ต่อไป รอเซต3นะคะให้พักหายใจหายคอก่อนกันนิดหนึ่งนะคะ ตึงๆหน้าท้องกันหรือเปล่าวันนี้นะคะ ใครที่แบบ ยังไม่เปลี่ยนเครื่องดื่มนะคะไม่ผ่านนะ บางคนยังกินแบบวิปปิ้งครีม คาราเมล แมคเคียโต้อะไรเงี้ย นะคะหรือแม้กระทั่งแบบลาเต้หวานน้อยคาปูชิโน่หวานน้อยหวานน้อยไม่ผ่านบอกหลายรอบแล้วจืดเลยจะกินกาแฟไม่ว่า อยากจะกินกาแฟฉันก็ไม่ว่า อย่าใส่น้ำผึ้งนะคะอย่าใส่น้ำเชื่อมอย่าใส่ไซรัปอย่าใส่น้ำตาลอย่าใส่นมข้นกระป๋องอย่าใส่นมข้นจืดกระป๋องโอเคส่วนใครอยากจะใส่นมสดเมจิเอาใส่ได้ไม่ได้ห้ามนะคะฉะนั้นเปลี่ยนเครื่องดื่มหุ่นคุณจะเปลี่ยนใครที่มีงบแนะนำกินชาแบบโค้ช นะคะที่โค้ชกับโค้ชโค้ชเก๋โค้ชแอลอะไรเงี้ยกินกันนะคะอายุเยอะแล้วนะคะถ้าเราเลือกเครื่องดื่มที่กระตุ้นการเผาผลาญได้มันจะ ประหยัด แรงกายไปเยอะ <laughs> เพราะว่ามันเผาผลาญเพิ่มขึ้นได้ 40% นะคะ 40% ระหว่างที่มันยังไหลเวียนอยู่ในร่างกายนะคะคาเฟอีนที่สกัดมาด้วยวิธีสกัดจากน้ำนะคะไม่ได้สกัดจากแอลกอฮอล์เหมือนชาทั่วๆไปนะคะคาเฟอีนเขาจะสูงในระดับที่กระตุ้นการเผาผลาญได้แล้วมันจะเป็น antioxidant ด้วยนะคะดีเหมือนขับสารพิษได้ด้วยนะคะตามนั้นเลยนั่นคือเกรดพรีเมียมจริงๆซึ่งราคาไม่ได้ถูกหรอกกระปุกละ1,000 กว่าบาทนะคะแต่ว่ากินได้เดือนครึ่งหารออกมานะคะลิตรหนึ่งประมาณ30 บาท นะคะประมาณ30 บาทเท่านั้นไม่ได้แพงถ้าหารเป็นแก้วเหมือนแต่ว่าลงทุนทีเดียวนะคะฉะนั้นก็คืออายุเยอะแล้วถ้าได้เครื่องดื่มกลุ่มนี้จะประหยัดแรงงานไปเยอะเลยนะอ่ะใครอยากได้ชาพิมพ์ชามา มันอยู่ราคาพันต้นๆนะคะขวด50 กรัมนะคะเอาต่อไปเซตที่3กันนะคะ ตามนี้เกร็งหน้าท้อง อีกครั้งใครเข้ามาไม่ทัน เวลาเกร็งหน้าท้องก้นมันจะแข็ง แปลว่าคุณเกร็งถูกนะคะ ตามนี้เดี๋ยวเราเกร็งหน้าท้องนะคะวันนี้รับกันได้นะคะใครที่แบบมีลมในกระเพาะนะคะอาจจะตดได้เพราะเกร็งหน้าท้องเยอะมากจะเป็นการขับลมทีเดียว <laughs> เตรียมตัวนะคะวันนี้เราถ้าใครเพิ่งเข้ามาเพจโค้ชไม่ได้ตั้งใจโปนะโค้ชไม่ได้ตั้งใจโปนะ เพราะว่าเพจนี้สอนเป็นหลักไม่โชว์เป็นหลักเข้าใจนะคะฉะนั้นไม่ต้องดูดูท้องอย่าดูเป้าขอร้องผู้ชายเหมือนกันมาเรียนได้แต่อย่าทะลึ่งนะคะ1ยกอกขึ้น 2 3 4เกร็งหน้าท้องดึงเข่าลึก5ท่านี้แบบอาม่าก็ทำได้อ่ะยกเว้นท่าสุดท้ายอ่ะเอามาออกกำลังกายกันนะคะ6 7เกร็งหน้าท้องยกเข่าลึก8ถ้าทำเยอะไม่ได้หั่นจำนวนครั้งลง9 10อย่ากินน้ำเยอะนะคะเดี๋ยวจุก11 12 13 14 15 16เกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูง17หลังตรง18 19 20ต่อไป อันนี้จะแถมกล้ามเนื้อท้องด้านข้างด้วยนะคะร่อง11เลยเป็นต้นกล้ามเนื้อท้องส่วนด้านข้างแล้วบอกทุกแล้วนะคะทุกท่าได้ท้องล่างมือล็อกหัวอย่าหลุด เกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมแล้วบิดกล้ามเนื้อท้อง1จะวางเต็มเท้าก็ได้สำหรับคนที่แบบตะคริวกินนิ้วง่ายนะคะ ไม่ต้องเขย่งเหมือนโค้ชก็ได้นะคะ4หลังตรงไม่ก้มหัว5บิดกล้ามเนื้อท้องเก่งแล้วบิด6 7ท่าง่ายสำหรับสาวออฟฟิศ save ไว้กันด้วย7 8ถ้าใส่กระโปรงคงทำไม่ได้ถ้าใส่กางเกงแบบสาวโรงงานทำได้9 10 11ไม่ต้องใส่ขาสั้นข้างในนะคะ12เดี๋ยวเจอโรคจิตได้13 14 15 16 17 18 19 20โอเค ต่อไป ท่าที่3ไฮนี่อันนี้มาถึงเซตสุดท้ายแล้วนะคะ เซตสุดท้ายแล้วนะ เตรียมตัวเกร็งหน้าท้องดึงเข่าลึก1 2 3 4 5 6 7 8หลังไม่ค่อมนะ9 10 11 12 13เกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงนะคะ14 15 16 17 18 19 20ท่าสุดท้ายเตรียมตัว ดึงเข่าลึกนะคะโดยใช้กล้ามเนื้อท้องล่างนะคะ เตรียมตัว นั่งมินๆยึดเก้าอี้ไว้ให้แน่น นะคะ ถ้าแบบเก้าอี้แบบคว่ำนะคะให้ทิ้งเก้าอี้แล้วเอาตัวให้รอดนะคะ <laughs> ก็เก้าอี้ใครกระดกนะคะอย่าห่วงเก้าอี้ให้ห่วงตัวเองนะคะเดี๋ยวฟันหักนะอ้าวเตรียมตัวฮึบ กระตุก1 2ใช้กล้ามเนื้อท้องล่างกระตุกนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10เก่งหน้าท้องกระตุก11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เสร็จแล้วนะคะ ขอบอกว่า